สวยมากเลยอ่ะได้แล้ว
มาก
สีแดงแป๊ดเลยชันสูงทางแคบครับใกล้อย่าไปแตะเขานะเป็นทริปที่ไม่ธรรมดาจริงครับวันนี้ครับโอ้โหเกมยังไม่จบนะจับตรงนี้เนาะ
อาหารจากธรรมชาติ
ทำอาหารกันตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้
ต้องก็ได้
สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้เราก็จะไปทำอาหารที่ห้างไร่กับสาวท้องถิ่นนะครับซึ่งเราได้วัตถุดิบตามรายทางมาเยอะแยะมากมายนะครับทักทายสาวๆหน่อยอุดูธรรมา
ก็ลงแล้วไม่รู้
อุดูธรรมานะอาแส
ดูทำไม
เหนื่อยยังคะ
ยังค่ะ
ครับอุดูธรรมาน้องมีนน้องอ่าน้องกลอยครับ
สวัสดีค่ะดู
ทำมาเด้
อุดูธรรมาดีครูคุณเอียงสวัสดีจ้า
ธรรมะ กำลังมาเดอุ้ยไม่ใช่ดูธรรมะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปกันตรงไหนนะครับ
ไปแล้วก็อ้อมไปถึง
ขึ้นแล้วก็ลงจะไปสัมผัสค่ะ
ได้เลย
สวนผักอีกที่นะ
ไปเก็บ
ส่วน
คะ
ผักเลยค่ะ
ผักอีกที่
ไปเก็บผักเลื่อยไปเก็บมะเขือขมไปเก็บพริก
เราช่วยเยเล่เด
โอ้โห
รอช้อนก็
ขอเจเล่เนาะ
จัดไปจะเป็น
ผักไปเรื่อย
วัต
ผักเลื่อยผักเลื่อย
วัตถุดิบ ช่วงท้ายๆนะครับนะครับก็จะไปทำอาหารครับกองทัพต้องเดินที่ท้องนะโอ้โห
ไม่เห็นไหม
โอ้โหเป็นการบุกป่าฝ่าดงที่ใช้ได้เลยครับ
อะไรคะนี่
อุ้ย ต้องบุกเปล่าต้องบุกป่า
ดอก ให้จริงอะบูดอะ
ฮะ
บุกป่าบุกป่า
โอ้สวยบุกป่าเหรอ
ค่ะ
สีม่วงม่วง
ว้าว
ค่ะของมันม่วงคำ
ออกค่ะ
อืม
กลางได้เหรอคะ
สวยมากเลยอ่ะ
เราจะแยกอย่างนั้นสวย
นะครับธรรมชาติรังสรรค์ไหม
อาคา อาคาอยู่ขั้วเลย
เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะ
ว้าว
เยซาจิโอเชื่อค่ะค่ะ
เยซาจือยอ
เยซาจิโอ
ครับสวย
จับไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
คันเหรอ
อ่ะอย่าอย่าจำนะดูดูก็พอแล้วครับ
เดี๋ยวคัน
ครับไป
คัน คันมาก
ปล่อยเขาตามความสวยงามตามธรรมชาตินะครับโอ้โหตัวเดินไปไกลนู่นนะ
โหเก็บกาแฟนี่มันจะเก็บขึ้นไปยังไงเนี่ย
<laughs> ครับห้วยแม่เหลี่ยมใช่ไหมครับ
ช่วยไม่เลี่ยงค่ะ
ห้วยแม่เลี่ยมนะครับ
ชื่ออาถานี่ชื่อเยซูอาคา
เยซูอาค่ะครับ
ใช่ค่ะหมู่บ้านเยซูค่ะ
ตรงนี้ไม่น่า
หมู่บ้านเยซูหรือว่าห้วยแม่เลี่ยมนั่นเองครับโอ้โหน่าค้นหาจริงครับ
รูปแรกดีกว่าค่ะ
ว้าวเราเดินบุกป่าฝ่าดงกันมาสุดๆเลยครับเจอวัตถุดิบสุดเหลา
โอ้ไม่ถึงด้านล่างนู่นค่ะ
เห็ดหูหนูเหรอ
เยอะมาก
ระวังตกไปนะหนูนะ
ระวังระวังตรงนะระวังตรงนะอาศัยวางไปนู่นยินดียินดีอาศัยอาศัยจับจับพี่ไว้มา
อืม
จะจับพี่ไว้เอออ่ะ
สบายเลย
อ่ะแล้วแล้วเออ
อันนี้ยังค่ะ
อ่ะ พี่เสียวน้องตกมาก <laughs> อันตรายอ่ะ
ตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กได้อยู่ค่ะ
ได้ได้ได้เก็บก่อนเก็บก่อนตัวเองฝากฝากถือด้วยว้าวได้แล้วนี่คือออกจากตามขอนไม้แบบนี้นะเห็ดหูหนูนะครับ
ธรรมชาติธรรมชาติ
ครับ ว้าว
โอ้
ได้แล้ว
ใหญ่มาก
ป่ะ
แต่ก็ต้องนี่ก่อนหรอ
ไม่ต่อบาลาโอยาสีมีข้างล่างด้วยค่ะ
ป่ะ อาศัยระวังนะมาเอาเลย
นี่อะไรอ่ะ
ข้างล่าง
ครับ
ฮะ
ไปไม่ได้อะไรป่ะ
นี่ยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาศัยอาศัยอันตรายครับ
อ๋อค่ะ
มันสูงไปอ่ะถอยก่อนถอยก่อนอ่าเก็บก่อนนะครับอือหือแล้วก็เก็บกับใบตองนี่เลย
คุณยานั่งอะค่ะยาอูในลู
ครับ
ยาอูยุยไหนล่ะ
ภาษาไออาขาวไงนะ
มัน อภินาปะ
อภินาโคอภินาปะก็ได้อภินาโก
อภินาปะ
อภินปะ
ก็ได้
อภินาโกแล้วแต่คนจะเรียกอะค่ะ
ครับเจ้า
แล้วแต่ท้องถิ่นที่บ้านค่ะ
ครับไปเลยโอ้โหของกินเยอะจริงๆครับไม่หวานไม่ไหวครับอ่ะ อยู่ติดป่าอยู่ติดเขาเลยครับ อยู่กับเราอยู่กับ Beerทริป ครับ
สูงไม่สูง ดูเอง
จะตายอยู่แล้ว อันนี้ดอกอะไรดิสิ
โอ้
ดอกอะไร
อันนี้เขาเรียกสวรสป่า
เสาวรสป่า
ค่ะอันนี้สวรสป่ายังไม่มีลูกให้เห็นค่ะมันมีแต่ดอก สวรสป่า
เจอเสารถป่าด้วยเหรอ
นี่ไง
โอ้สูงจริงครับ ชันครับ ว้าว
สวรสป่า ค่ะสวรสป่ายังไม่มีลูกให้เห็นค่ะมันมีแต่ดอก สวรสป่า
เจอเสารถป่าด้วยเหรอ
สีแดงๆดอกสีแดงนี่
อ๋อสิงแดงเนี่ยนะ เสารถป่านะอ๋อนี่ไงนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้ เสารถป่า
นั่นไงนั่นไงที่บอกไว้ไงก็เลยไกลไง
อืม อาศัยนี่ต้นอะไรนะต้นกล้วยเหรอ
ต้นกล้วยค่ะ
อ๋อกำลังออกนะครับ
ค่ะ โอ้
โอ้โห
โอ้ยเจอลูกแล้ว
อ๋อไปไปดูหน่อย
ได้ เนี่ยเด็กก็เตะได้พี่
คืออะไรนะ
สวรสป่าอ้าว
เสารถป่า
หนูไม่เคยกินนะคะ
กินไม่ได้ไม่เป็นอ่ะบูเนี่ยเป็นอาหารป่าไง
กิน กินไม่ได้เหรอคะอาหารของนก อ๋อ
อ๋ออาหารนกนะ
เป็นอาหารของนกค่ะ
นี่เป็นลูกนี่นะเขียวๆเลย
ค่ะสุกแล้วมันจะสีแดง
อ๋อจ้ะครับขอบคุณมากครับ
นกชอบกินมาก
นก
นี่
จะมาเจาะกิน
โอ้ลมพัดเย็นสบาย
ได้อยู่กระเป๋าหนักไหม
ครับ โหชันจริงๆครับ เลาะเขาเลย
กระเป๋าเนี่ย
ครับ
น้ำมีในกระเป๋าเนี่ย
กินน้ำ
ใส่ไหวไหม
ไข่วิวไหนอะพี่
ไว้ค่ะ
ครับน้ำเอามะเขือแล้วเนาะ กินเลย
ก็เราโพสพอละแก
โอ้โห ไป
นี่
สูงจริง
สับปะรดป่าที่นี่มีเยอะมากเลยพี่
อะไรนะครับ
มีสีแดงด้วย
สวรส
เสารถป่าอ๋อไปเลย เดินดีๆนะ อันตรายครับ นี่สูงจริง ครับ
ของแท้ ของแท้แล้วนะ
อืม โอ้ ครับ โอ้โห เขาบอกว่า
โอ้อันนี้ก็กินได้นะคะเนี่ย
ขึ้นดอยของจริงเลยนะนี่คืออะไรนะ
อายุ
อ๋อกินได้ เรียกว่าอะไรนะ
เอออายุข้ออะไร
หมดเลยอ่ะหมดเลยหมด
หัวเลย
โฮเล่เหรอ
เลย
หัวเลยลูกมันค่ะ
แล้วต้นมันอยู่ไหนนี่เหรอ
ต้นมันตายแล้วค่ะต้นมันจะอยู่ตัวเนี้ยเดี๋ยวหนูให้ดูค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ต้นตายอะ โฮเล่
ที่ไปยำกินนะคะเป็นผัก
ครับ
เรียอาหารนก
นู่นไงพี่สวนมะเขือ
อ๋อ
เขียวๆนั่นน่ะ ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไป
ไกลพี่
มันไกล
โอ้โหนี่
อาหารนกค่ะ
ยังไงก็ไม่พาไปไกลมาก
สวยมากเลยอ่ะ
กินไหม
สีแดงแป๊ดเลย
สีส้ม
ครับ
ลุยต่อค่ะ
มันตัวส้มอ่ะ
อืม นี่ทางเราเดิน เลาะกับพี่นะ เสียวมากเห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วว่าชันสูงทางแคบครับ อาศัยเดินดีนะคุณเองเดินดีๆ
อันนี้ปลูกเอง
ต้นงาดำ
ต้นงาดำด้วย
อันนี้อันนี้น้องก้อยปลูกเอง
มีต้นงาดำด้วยนะ อืม ยังไม่ถึงจุดหมายนะ
กระท่อมอยู่ตรงไหนคะ
กระท่อม
อยู่ตรงไหนคะ
ฮะ กระท่อม กระท่อมกระท่อม
เนี่ยเนี่ยไปอย่างเงี้ยพี่ไม่ไกลแล้วพี่
อ๋อ
กระท่อมกระท่อมมันมี
กระท่อมอยู่ฝั่ง
ก็ทำฝั่งนู้น
เดินกลับไปอย่างเงี้ยพี่
อ๋อแล้วเราก็เดินกลับเลย
ค่ะ
อ๋อ
กลับไปถึงกระท่อมทำกับข้าวเสร็จแล้วก็กลับเลยจะเป็นถนนใหญ่
เดินกลับไปอย่างนี้แล้วก็เธอเดินมาแบบนี้ค่ะ
อ๋อเป็นวงกลมใช่ไหม
ลงมาทางโน้น
เข้าใจละเข้าใจละเราเป็นวงกลมเองไม่เป็นไรครับสวยเยี่ยม
เห็นต้นงาหรือยัง
ทดทดสอบทดสอบความแข็งแกร่ง
ได้เลยนี่ต้นงา
แข็งไหม
เราใช้เวลา
ใช่ไหม
ค่ะ
ยาว
ครับ
ถ้าอยากถ่ายเยอะๆ
<laughs> ขอบคุณมากครับป้าลุยต่อเอาไปถึงกระท่อมนะโอ้โห
อันนี้งาดำหรืองาขี้ม่อนคะ
ที่เป็นกลมๆ
งาขี้ม่อนเยอะ
งาขี้ม่อนเหรอ อืม ครับ โอ้สูงจริง อ่ะ ไปเขาของจริงนะครับ <laughs> ไปต่อแล้วครับ
นะคะ ชวนเราไปนะคะแต่เรา ไปทำอาหารอีกฝั่งนึงค่ะ ไกลมากข้ามดอยเลย
นี่เราเดินลัดลอดดอยมาเลยนะเนี่ย <laughs> ครับภูเขา
ภูเขาหลายลูก
<laughs> นี่นะครับ มากับชาวบ้านครับ
อะไรอยู่ในเสื้อน้อง
ในกระเป๋าเนี่ย
น้ำนี่
ฝั่งนู้นสวนมะเขือเทศน้องเมย์นะคะ ชวนเราไปนะคะแต่เรา ไปทำอาหารอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไกลมากข้ามดอยเลย
นี่เราเดินลัดลอดดอยมาเลยนะเนี่ย <laughs> ครับ
ภูเขาหลายลูก
นี่นะครับ มากับชาวบ้านครับ
ดู
จ้า
เก็บข้าวโพดไปเผากันค่ะ
ครับ อาเซกินอะไรน่ะมะไฟเหรอ
ดู มะไฟค่ะ
จ้า
เก็บข้าวโพดไปเผากันค่ะเก็บข้าวโพดไปเผากินค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห ข้าวโพดนะครับไปเผา
อร่อยนะ
เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารที่ห้างไร่เนาะ
ย่างไฟ ค่ะ
ครับโอ้โหดูเท้าไปทิพย์ เละมาละครับ
เดี๋ยว หาซื้อรองเท้าบูทติดรถไว้
ไปเลย
ไป
ครับ
เออเหรอได้ไหม ไปเก็บย่องมาเล่าหวาน
ครับ
เยอะไหมจ๊ะ ว้าว
ได้เยอะมากเลยค่ะใหญ่ๆเลยนะคะ
อ้วนๆเลยเนาะ
ค่ะ
มาล่าหวานอีกโอ้โห มีทุกอย่างน้องกอยหายไปไหนคะ
กวนก็ไปเก็บข้างล่างค่ะ
เก็บยอดมาล่าหวานนะ ไม่ทิพย์
ที่หาแมว
ทำอะไรคะ
อ๋อ รองเท้า
อ๋อ
มันลื่นนะ
ดู ดู
โอ้โหดู มันลื่น
กลับมาได้แล้วกัน
ได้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 ต้องไปล้างเท้าก่อน
บอกแล้วว่าฉันแล้วทำบูธ
มันมันเป็นมันมันโดนดินมันลื่นฮะ
ต้องซื้อคู่ใหญ่ๆให้ Beerทริปสักคู่
เป็นร้านที่นู่นเลยค่ะพี่ที่
นะครับเดี๋ยวล้างก่อนโอ้โห ไม่ไหวลื่นจริงๆ
ไม่ไหวแล้วนะ
ใช่
ก็ว่าทำไมไม่ถ่าย ดูสภาพ
โอ้โห
อ๋อ เป็นดินลื่นนะ
มันเป็นดินลื่นไง
เดี๋ยวเราอ้อมดอยตรงนี้ไปทำอาหารที่ห้าง
ค่ะ
ของน้องเมย์เนาะ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าห้างนา
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ห้างสุดห้างไร่
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็ออกไปสวนน้องเมย์ต่อเพราะว่าสวนกับน้ำมันเชื่อมต่อกันไง
โอเค โอ้
อะดูแค่ไหน
อืม
แม่ดูแค่ คนละฝันหรือเปล่า
มันช่วยเบดี
ยอดมะระนะคะ
โยมาละหวาน
ดอกหอมชู
ดอกหอมชู
บุชิกุโด
กุชิกุดุ
ค่ะใช่แล้วค่ะโอ้คุณช่างมากเลยค่ะพี่
ไป
ทำมีชักแจ๋ ชัดเจล
ได้แกพาไปไปนี่ออกไปทางไหนอ่ะ
ไป
ออกได้ทะลุหมดเลย
หาที่ทำอาหารก่อนนะคะ
นี่ก็ต้องจะรับถึง
คืออะไรนะ ห่อเลยเหรอ
หอเลย
ห่อเลยคืออะไรครับ
นี่กินได้
อันนี้เราโชว์
เราช่วยเลยค่ะ
อันนี้เราโชว์
รอช่อ อ๋อ
กินได้ค่ะ
ครับ
เขาเดือด
เป็นใบยังไงนะขอดูหน่อย อ๋อแบบนี้
ใช่หมดเลยค่ะ
เขาเอามีดมามา
มีมีมีก็จะมาพวกอ๋อ
ครับไปเลยจ้ะ
โอ้โอ้โอ้ลูกค้ามันก็ง่ายช
โอ้โอ้โอ้
อ๋ออันนี้ของคนอื่น
โดนอะไรแทง สี่ข้างอ่ะ อึ๊บโอ้โห
อ้าพี่ยังเขาอีก
ครับ
ใช่
ครับ ว้าว ธรรมชาติสวยๆครับ
โอ้
โอ้ <laughs> เป็นทุ่งอะไรนะ ทุ่งอะไรนะน้องอาแสะ
อายุโลชอค่ะ
รอช่อเหรอ
ค่ะ
ว้าว
อ๋อแมลงบินเข้าตาค่ะ
เอาระวังนะใส่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไหนไหน
เออเอาออกให้หน่อย
เอ้ยลืมลืม
เอาออกให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงนึงไปนึงนะ
เลยเหรอคะ
อาแสะไม่ปล่อยไม่เข้าตาได้ไงเนี่ย โอเค
มันบินเข้าตา
จับไปแล้วอ่ะไป ไปแล้วครับ ออกแล้วออกแล้ว
น้ำตาไหลนิดหน่อยค่ะ
ใช่ครับไปเลยโอ้โหแมลงตัวเริ่มเลย โอเคครับ
มันพยายามจะมาบิน
ครับ
เนี่ยค่ะน้ำอ่ะ
อันนี้คือน้ำไหลผ่านสวน
น้ำดื่มได้ถ้าน้ำอะไรอย่างนี้นะปลูกเขาเลยมาได้ค่ะ
ไร่
ไม่ครึ่ง
อ๋อ
ปลูกไม่ขึ้น
ครับ
ค่ะ
ต้องอยู่บนน้ำ
นี่คือสวนของน้องกอยนะ
ต้นน้ำอยู่ตัวนี้ไง
ครับ
มาอยู่ตัวนี้เลย
ต้นน้ำ
อ๋อต้นน้ำอยู่ข้างบนนี่นะ
ค่ะตรงนี้
อ๋อ
อันนี้เหรอคะ
โห ธรรมชาติสุดๆ
จ้า อ่าอันนี้ จ้ะ แค่ตัวเดี๋ยวเราคนเองได้เหรอคะ
ลูกมีมีโบแม่โบอีกแล้วดูตัว
มีแล้วเหรอไอตัวดำนะใช่ไหม
นี่ไง
ไม่ใช่ตัวดำค่ะ
อ่ะตัวนี้
สีแดง
ตัวนี้
สีแดงๆอ่ะ
อันนี้อย่าไปแตะนะคะ
อย่าไปแตะนะ
เห็นเจอไหมคะพี่เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
ตัวใหญ่ยาวมาก
อย่าไปใกล้อย่าไปแตะเขานะ อืมอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย โอ้โห ไป
มีอันนี้ก็ต้นนะ
ต้นอะไรนะ
แช่ตัวเดี๋ยวเราคนเลย
อาจจะเชื่อตัว
แช่ดู แช่ดู
เอ๊ะแช่เหรอไม่ใช่
แช่ดู
ใบเหมือใบเหมือใบข้าวแต่ต้มมันกินได้มันยังไม่ออกค่ะ
แช่มันแค่ดู
อ๋อเหมือน
มันคล้ายๆต้มอ้อย
ครับใบกินได้
ไม่ค่ะมันจะมีข้างล่าง
ใช้มีดตัด
ข้างล่าง
ใบมันจะเหมือใบข้าว
อ๋อข้างล่างกินได้ ใบคล้ายๆข้าวเนาะครับแต่ว่ายังไม่ออกแบบนี้มันยังเล็กอยู่นะครับ
ค่ะ ยังเล็กอยู่ค่ะเริ่ม
ชอบต้นน้ำมากเลยมีน้ำซึมมาไหลผ่านแบบนี้เลยอะครับ ว้าว ครับ
ต้นอะไรนะคะเมื่อกี้
อันนี้เหรอคะ
อันไหนคะ
โอ้
หอกหอกเกาะ
วอกเกาะค่ะ จิ้มถั่วหน้าอร่อย
หอกกอก
อันนั้นก็ต้น
มากค่ะ
ว้าว
ถั่วแต่ยังไม่ออกฝักอันส่วนนั้นคือพริกแล้วก็จะมีมะเขือของพี่เอียงพี่เอียงขึ้นไปถ่ายต้มพริกก็ได้
ส่วนน้องกรอยเนาะ ค่ะ
เก็บพริกไปตำน้ำพริกกิน
ว้าว ค่ะ
น่ากินมากเลย
น้องเมย์เก็บผักไปกินกับน้ำพริกนะหรอชอ ต้องเอามีดตัดแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
นี่เหยียบได้เนาะ
โอ้ไม่น่าเชื่อกินได้นะเนี่ย
กินได้ค่ะ
น้ำหมดเลยค่ะ
ไปต้มกินอร่อย
อันนี้ต้มพริก
อ่ะเก็บพริก
เหยียบตัวนี้ได้ค่ะพี่
เอาได้นะครับนี่เหยียบได้เนาะ
ค่ะตัวนี้เหยียบมาเลยค่ะไม่เป็นไร
โอ้พอเหยียบปุ๊บก็เป็นน้ำเลยอะ
เป็นน้ำหมดเลยค่ะ
น้ำซึมออกมาเลยอะ
อันนี้ต้มพริก ไม่เคยพ่นยา
ครับ
ใหญ่จังเลย
นี่พริกจากธรรมชาติเลยเนาะ
ค่ะปลูกเองกินเองปลูกเองกินเองนะคะ
ครับ ไม่ต้องไปซื้อตามท้องตลาดเลยนะ ที่นี่เขาบอกว่าอุดมสมบูรณ์มากครับปลูกเองเก็บเองกินเองเลย โอ้ ใช่จะทนไม่ไหวในการทำอาหารละหลากหลายเมนูมากเนาะ
ค่ะ
หลากหลายวัตถุดิบ นี่พริกนะครับ พริกภาษาเขาว่าไงลืมไปละ
ค่ะพี่
ซาพีนะ ก็อาจจะถามบ่อยนิดนึงนะเพราะว่าลืม <laughs> ครับ ซาพี
ค่ะเขาเลยเนี่ยไปขายโลยี่สิบ
ผักผักที่เราเหยียบนี่คือขายโลยี่สิบ
ค่ะ
โว้
ใช่ค่ะ
โลเอาไปทำอะไรกินครับ
เขา
อ่าจิ้มน้ำพริกเอาไปผัดกับเนื้อก็ได้เอาไปต้มก็ได้
ค่ะ
ต้มก็ได้จิ้มกินกับน้ำพริกได้ได้หลายแบบ
ส่วนมากก็จิ้มน้ำพริกกินนะคะ
อ๋อนี่นะที่เราเหยียบเหยียบนี่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้ทุกอย่างมีมูลค่านะครับ แต่เผอิญว่าเรามาเก็บวัตถุดิบนะก็ขออภัยด้วยครับ
ไม่เป็นไร พอแล้วแกไม่ต้องเก็บเยอะพอแล้วค่ะ
<laughs> ครับ พอแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำอาหารต่อครับกองทัพต้องเดินในท้องครับ
ได้ค่ะพี่ออกแล้วถาเลยค่ะ
เดี๋ยวก็ไปห้างไร่ทำอาหารแล้วเนาะจบแล้วครับ โอ้ได้แบบคอนเทนต์แน่นเลยอะ <laughs> ชอบครับ โอ้ผักเยอะมากเลยอะ
โอ้พริกสุกเยอะมาก สุกหมดแล้วค่ะเนี่ยพริกอันนี้พริกข้างใน โอ้อันนี้จากต้นน้ำ
นี่น้ำจากป่าได้
ครับ
สวยมากนะใสมากแม่ผมต้องเอา
โอ้
ต้นเนี่ย
น้ำจากป่านะครับ
กินได้ค่ะ
ไม่ปองอ่ะแล้วช่วยเยอะๆไหม
กินได้
ครับ
นี่นี่
ไอ้ชื่ออ่ะอ่ะ
กินได้นี่นี่เขาขอเยี่ยมเขาต้องกัน
ไปแล้วครับล้างหน้าล้างตากันนะครับ
มันก็จะไม่เอาคนก็เลยหลอกหูแบบนี้ คือแบบนี้
อือหือ
เย็นไหม
เย็นมากเลยค่ะ
ครับ
น้ำเย็นมาก
ต้องกินอย่างนี้
<laughs>
โก้จะสะใจใช่ไหม
โหใสจริงๆนะ ครับ ว้าว
พี่ต้องชิมน้ำเย็นๆค่ะน้ำหน้า
ขอล้างหน้าล้างตาได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
ล้างตา
ค่ะ
ครับ โอ้โห
อาจุนในของอะไรอ่ะ
เราก็ สุดๆนะวันนี้เนาะครับ
ค่ะ
ไม่โปรอะไร
โอ้เย็นๆเลยครับ
อ่ะพี่เรื่องงาน
อือหือ
เอาไปทำปลากินด้วยใช่ไหม เด็ก
เดี๋ยวล้างผักกันตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
เย่เย่เย่
มาจากดินเลยนะน้องดาเนี่ย
ค่ะ
ไปค่ะ
ต้นน้ำ
ว้าว
ต้นน้ำอยู่ข้างบนอันนี้คือมีแต่น้ำถึงนั่นนะคะพี่เอี้ยง
โอ้น้ำใสจริงๆเลยอ่ะ
อู้
ต้นกล้วยนี่ก็จะมีน้ำ
ค่ะ
มาจับปลาได้เยอะมากเลยจริง
นะคะมาชมหน่อย
ก็ยังดีกว่าไม่ได้สักตัว
เยี่ยมแล้วครับ
เราเน้นผักแล้วกัน
อันนี้ไม่มีไข่แน่เลย
โอ้น้ำน้ำนี่คือออกมาตลอดเลยครับ
ใช่ค่ะตลอดค่ะ
ตลอดค่ะ
ต้นน้ำอะค่ะ
อุดมสมบูรณ์เนี่ยต้นน้ำเนาะ
เหมือนคุณสวยค่ะมีต้นน้ำเนี้ยค่ะ
อ๋อ นี่คือต้นน้ำนะ
ค่ะ ก็อีกเดียวอยู่ก็เบอร์เด
ต้นน้ำนะครับเนี่ย ล้างผักกับตรงนี้ครับ กินก็ได้ครับ
อืม
ปลาละพอสมควรเนาะได้มาหน่อยนึง
ล้าง ล้างพอกินก็ได้นะ
มันจะเสียง
ใช่ใช่
ครับก็ทำการล้างผักที่ต้นน้ำแห่งนี้ก่อนนะครับนะครับใส่ขี้ปลาเรียบร้อยก่อนที่จะขึ้นไปที่ห้างไร่ข้างบนนู่นนะครับนะ
ที่อยู่ในโมดิเนียเก
ห้างไร่ของใครนะครับ
น้องเมย์
ว่าที่
น้องเมย์นะครับโอ้โหสูงนู่นเลยนะครับ
ที่กระเป๋านี่นะแก
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
เดินอ้อม
ค่ะ
อ๋อได้ได้ได้
อันนี้สวนคนอื่นใช่ไหม นี่สวนคนอื่น
ครับครับ
สวนข้างบ้านอันนี้สวน
สวนข้าง
เป็นทริป
ข้างบ้านที่
บ้านที่ออกมาเมื่อ
ที่
ตอนเรามาที่เขาทับชัยเรา
กี้นั่นไง ที่เขามา
เป็นทริปที่ไม่ธรรมดาจริงครับวันนี้ครับโอ้โห
ประทับใจเนาะ
ยอดเลยใช่ไหมคะ
สุดๆเดินข้ามเขาหลายเขาเลย <laughs> สองสามเขาเนาะวันนี้เนาะครับ
ก็
อ่ะ
ดูปลา
ปลูกไม่เป็น
โอ้ปลาอ่ะคุณเอง
โอ้
ปลา
โอ้
นี่ปลา
นี่ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
เอาเอาวางบนมือหน่อยจะให้รู้ว่าตัวใหญ่แค่ไหนน้องดามือน้องดา
ว้าวโอ้ ตัวใหญ่นะเนี่ย
ปลาได้
ครับใหญ่นี่ใหญ่
ถือว่าได้บูนะพี่เขามาได้เนี่ยปกติ
ได้บุญ
เพราะว่า
ไม่ได้
มีบุญอยู่
ไซส์เนี่ยหาดูยากมากบนห้วยบนดอยแบบเนี้ยครับ
ตัวน้อยนี่
ได้อะไรบ้างเอ่ยปลาน้อย
ได้แต่งานเด้นั่นแหละ
มาเด้เนาะ
แล้วก็อะไรนะหมู
ฮะ
จะดอลลาร์เยอะ
งิ้วอ่ะ
ค่ะ แต่ดอลลาร์เยอะตอนมีสองตัวตัวหนึ่งตัวไป
ของน้ำค่ะ
ครับดูน้ำใสมากเลยนะนี่คือน้ำดอยครับ
เย็นไม่เย็นดูเหมือนเราแช่ตู้เย็นเลยค่ะ
เราจะเอาไปทำอาหารนะครับ
ใช่
อื
น้องดาก็เติมละ
ครับ
ไม่มาถูก
ไป
คิดว่าใครเดี๋ยว
โอ้ผักเยอะแยะมากมายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อู้อันนี้เก็บไปบ้านนะแต่เราเอาทำพอทำกินนะคะ
ครับ เราพอทำกินในมื้อนี้พอเนาะครับแต่ที่แน่ต้องเดินไปที่ห้างไร่ก่อน ครับ ครับต้องเดินไปอีกสิบนาทีนะครับโอ้โห เกมยังไม่จบนะ <laughs> ครับ
หิวข้าวแล้ว นี่เดินขึ้นนะ
ครับ
ค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินไปแล้วกันครับ โอ้โห
สมใจแล้วเนาะ น้องกอยไม่ ลดละหาของกินอีกแล้วจากป่า
เอาของป่ายละ จะเอาต้นหยวก
ว้าว
โอ้ระวังนะนะครับ
แข็งแรง
ค่ะ
ครับ
หยวกจะอยู่ตรงกลางต้นกล้วยนะคะ ที่มียอดอ่อนๆตรงนี้นะ ต้องดูยอดอ่อนๆเนาะ ถ้ามียอดอ่อนแสดงว่ามีหยวก
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าม้วนอย่างนี้คือมันจะมี
ยังไง
เรากินได้แล้วอ๋อ
โอ้โห
แต่ถ้าใบมันกลางคือแก่หมดแล้วค่ะข้างใน
ครับ
อ๋อ
โอ้แมงมุม
ระวังกัด ปล่อยแมงไปน้องดาวเอาแมงมาปล่อยไป
เออป่ะ
น้องปลดล็อกมาตัวนี้เกียว
มันเลย
โอ้ย
มันชื่อชื่ออะไรนะลืมชื่อไปละ
ไอ้ไอ้เหยื่อจิคนเลย
เอ็นดูมัน
เบโตเบโตเบโต
มีตัวเดียวด้วย
มีตัวเดียวปล่อยดีกว่าเนาะ
ตายแล้วค่ะ
ปล่อยเลย
ไม่ตายไม่ตายเราเก็บไว้ดีอยู่
แขนขาหักมาแล้ว
ฮะ
ไปมาได้แล้วค่ะบู
โอ้โห
นะ
โอ้โห
โอ้
แข็งแรงมาก
น้องไม่เป็นไร
ลูกชายชนเล่งอ่ะ
เขา
อ๋อหรือว่าจับ
อ่า
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ยอด
เราจะปล่อยนะ
สวยมาก
เออพี่เขาจับนะครับจับจับตรงไหนตรงนี้ได้ไหม
ค่ะอุ้ยมีคน
จับได้ทุกที่เลยค่ะไม่ไม่เจ็บค่ะพี่
จับตรงนี้เนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวหนังอ่ะ
ปล่อยนะคะ
นี่
จะพูดจะเยอะมีเนี่ย
ว้าวเขา ความสวยงามของเขานะ
ปล่อยมันจะบินไหมคะนี่
ไม่รู้นะคะเพราะว่ามัน
เราเราให้มันเกาะ ต้นไม้ดีกว่าเนาะ
คาเกาะไว้ตัวนี้ค่ะ
นี่นี่ต้นต้นกาแฟ
ครับได้ได้มันสวยมากเลยอ่ะ
ให้มันเกาะ
แรงมาเพราะเอาค่ะไหม
ปล่อยแล้วครับนี่
งามเพราะงานอยู่บอกเอาไปเลย
ไม่กินนะสงสาร
สู่ตามธรรมชาตินะเอาตรงนี้เลยดีกว่าครับไปเลยว้าว
เราจะได้ต้องเราก็คือเดียว
บ๊ายบาย
โอ้โห
เนาะ
เอาน้ำมาเขาหน่อยไหม
เราต้องยัง
ได้แล้วเหรอคะ
ไม่ได้ อ่อนไปนิดนึง
อ่อนไปหน่อยดูหน่อยค่ะ แบบนี้แหละอร่อย <laughs> โอ้ย
อ่อนไปนิดนึง
นะ
อันเออจันยาแม่อยู่ไหนอ๋ออันนี้ชิมได้ค่ะ
แต่ยังไม่กินได้ดิบดีก็กินได้
อื้อหือกินสดเลยเหรอ
ได้ค่ะ อืม
มันๆนะ ปาดไหม
นิดหน่อยค่ะ
โอ้โหพาเลย
ครับ
เพราะว่ามันออก
เวลาพี่ขอน้ำฝาหนึ่งที
มันออก
นิดเดียว
กว่ากว่าจะได้แต่ละอย่างก็ไม่ใช่ง่าย
ก็เลย
ใช่ค่ะ
เอาพอละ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 
ๆต้องใช้เวลา
ใช้แรงด้วยนะ ก่อนนี้เก่งเนาะ นะ
ก็ดูจากแม่
หากินอย่างเงี้ย
อยากกินก็ทำเอง
เอาเสียบเสียบไปในกระเป๋า
ถ้าทำไม่เป็นก็
ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะ
ค่ะ
อาหารจากธรรมชาติ
เฮ้ยกินน้ำด้วย
แล้ว แกงก็อร่อยนะคะเนี่ยหยวกกล้วย อืม อ่อนๆเลยค่ะ
ไอ้อยู่นั่นเลย
ว้าว ได้ละค่ะ
เจ๋ง
ถ้ามีไก่นี่แกงให้กินได้ อร่อยมาก
เอาไว้โอกาสหน้าจริงๆ
ค่ะ
ครับมากับสองสาวนี่ไม่อดตายนะคุณเองเนาะ
ค่ะ
ครับคล่องแคล่วมากเลยอ่ะ คนท้องถิ่นเลยครับ
อุ้ยแมงบ้องแมงบ้องตรงนู้น
ไหน
กระดึบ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 
อ๋อ
แมงบ้องขน
เยี่ยม กินตัวนี้ก็กินได้
อันนี้อร่อย
ว้าว อ่อนๆเลยค่ะ
อันนี้จะมันมัน
อืมกินสดเหรอคะ
ตัวนี้กินได้ค่ะเดี๋ยวกินนะกินได้
ฮะก็สดก็ได้พี่
ได้แล้วเดี๋ยวไปลวกกับน้ำพริกกินนะคะ
หักก็ได้
หักขึ้นแล้วก็ได้พูดเดียวหัก
โอ้หักครึ่ง
เดี๋ยวมันจะหักไป
ดึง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 เลย
มันจะหอร้อนมันเคลื่อนเดี๋ยวเพ
อืม อื
มาขึ้น
ม
ครับ
มาก็
ขาขึ้นหน่อยหน่อย
ครับ ไปเลย
ไปก่อนเลยค่ะ
มาห่อเนี่ย
<laughs> โอ้ ละละต้นกาแฟครับ
อันนี้ขี้หนู
ครับ ลองนะ
ผลไม้ป่าขี้หนูค่ะเนี่ย
ขี้หนูใช่ไหม
ค่ะลูกขี้หนู
โอ้ ผลไม้ป่า
มาก็
นี่นี่ ตรงนี้นะ
ในตัวนี้ใกล้กว่าพี่
我要确实个。
ขี้หนูเนาะ
ค่ะขี้หนู
ครับ
ภาษาอาข่าเรียกว่ามาก็
มาก็ มาก็ครับ ป่ะโอ้โหก้มต่ำนะครูเอี้ยง อืม ไปแล้ว
เขาเก็บกันยังไงเนี่ย
ครับ
เก็บแบบนี้เหรอ
ป่ะ ห้างไร่กันดีกว่าครับ โอ้โห ต้นมะหลอดนะ
เออขนมมาแล้ว
โอ้
วิว
ฮะ
วิวดีมากเลย
ครับนู่นนะ
อันนี้ที่เราเดินผ่านมาตะกี้
ใช่แล้ว ป่ะเดินสู่ห้างไร่ก่อน <laughs>
หลังที่กินได้ค่ะที่
นี่ต้นมันสำปะหลังเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่เราเอาไปนึ่งกินบนดอยค่ะ
ว้าว ต้นใหญ่เหมือนกันนะน่ะ
อันนี้คือชนิดแบบที่เรานึ่งกินกับน้ำตาลทรายค่ะ
อ๋อ แบบนี้นะ
นี่ไงต้มบัวหิมะ
บวยมาอีกนู่น
จริงตรงนี้ก็ทำอาหารได้นะคะนี่
ครับ
ไปกระท่อมเขาอะค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ของเราไม่ต้องไปอยู่บ้าง
กระท่อมเขาเรา
ป่ะอาศัยไปเลย นี่ เหนื่อยไหม <laughs> รังท้ายเลย
เรามาจากข้างล่าง
ครับ
เดินมาข้างบนนี่ต้น ดอกงามขนาด สวรส
ดอกสับปะรด ครับ ว้าว ยังไม่ถึงนะ
นี่ไงพวกเราพวกเรามาเมื่อกี้ค่ะข้างล่างเนี่ยค่ะ
โห เรามาสูงกันมาก ถึงไร่ของน้องเมย์แล้วแต่ยังไม่ถึงกระท่อม <laughs> จะดีใจหรือเสียใจเนี่ย
ได้จากจากเนี่ยของหนูหมดเลยค่ะ
ครับ อ๋อใช่หมดเลยนะ
อ๋อจากตรงนี้
ครับ
จากทีนี้แล้วก็ที่เมื่อกี้อธิษฐานเอวก็รอดเยอะค่ะ
อ่ะคือ
ใช่ใช่ป่ะอธิษฐานเอวก็รอ
สวน
ใช่ใช่หมดเลย
ใช่หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
จากตรงนั้นถึงนี่คือพื้นที่ของน้องเมย์
จากที่เก็บของปลูกเมื่อกี้ค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อ
อ๋อโอ้โห
เออ กลับไปดู
ต้องกลับไป อ่ะอ๋อกระท่อมอยู่หน้านู้นแล้ว
ว้าว ที่มีข้าวโพดมีอะไรนี่ใช่หมดเลยค่ะ ของหนูหมดเลย
สุดยอดครับ
นี่ไง กระท่อมที่ที่เราเมื่อกี้
ครับ
อ๋อ
ที่ไปพาเมื่อกี้
นู่นใช่ไหม
ใช่ค่ะนู่นเลยที่เห็นขาวๆ
อ๋อเราเดินมา
ที่เดินมาเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อแล้วเราอ้อมมาใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ครับ
แล้วก็เดินเข้ามาพี่เอียงไปไหนแล้วคะ
พี่เอี้ยงพักยกอยู่ นู่น อ่ะรังไทยคนเดียวนะครับ นี่ครับต้นตะขบนะ นกจะกินเยอะมาก
คนก็กินได้
คนก็กินได้สมัยเด็กๆกินบ่อยครับตะขบนะ
เอา
สวยมากเลย
ครับ
นอนได้เลยนะเนี่ย
น้องได้ค่ะเมื่อก่อนเลี้ยงลูกน้องที่นี่ค่ะ
โอ้ถึงแล้ว กระท่อมน้อยๆกลอยใจ
มีค่ะ
กลางไร่กลางเขา
แม่อยู่นี่แน่เลย
แล้วก็เราสี่ห้าคน
เออ
ถึงแล้วว้าว ครับโอ้มีห้องน้ำด้วยครับ เจ้า ครับ
มีของเยอะแยะ
ชมบรรยากาศหน่อยไหนๆก็มาแล้วนะ ครับ
เบียร์
โอ้
นะ
นี่ค่ะใช่ค่ะ
ครับโอ้นี่ไง ครับ
กระท่อมเบียร์อย่างเงี้ยแหละ
กระท่อมแบบอืม ทำอาหารกันตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะทำอาหารที่นี่ก็ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้กระเช้ามดเก็บมดส้มไข่มดส้ม
ครับ
สวยมะส้มไง
สอยมดส้ม
อ่าเราอาจจะทำข้างนอกก็ได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ ว้าวถึงแล้วที่กระท่อมของเรากระท่อมน้องเมย์เนาะ
ค่ะ
ครับห้องน้ำก็มีครับ
ไหนก็แบบ
เป็นไง
บอล
สำเร็จ
บอลที่ช่วยได้ไหม
สำเร็จแล้ว
เดี๋ยว
หิวข้าวเราทำอาหารก่อน
ได้เลยครับ
คนนะข้างนอกฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ
อ่าไปเติมน้ำก่อนตรงไหนนะอาแส
ตรง พี่เขาบอกว่าตรง ขนุนใช่ไหม
จะมีต้นน้ำใช่ไหม
ค่ะ
เราไปเติมน้ำก่อนเพื่อที่จะทำอาหารเนาะเมื่อกี้เราเจอต้นน้ำก็จริงแต่เราภาชนะเราไม่พอเนาะ
ค่ะ
นี่เราก็
เราก็เลยต้อง เอามาเพิ่มค่ะ
ได้เลยจ้ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะหนูน้ำ
อ๋อได้ได้โอ้
ฮะ เยมีมา ก็กองอาทิโมนีมีแต่
อันนี้ใครเอ่ย
อันนี้น่าจะ คนใช่ค่ะ
ญาติญาติกัน ครับ
บอกว่าจับปลาได้ไหม
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยแต่หนูบอกว่าหนูจับได้หนึ่งตัว
<laughs> ครับอุดูธรรมา
อาจจะเจ๊เพียว
ครับ
บุจิเจ๊ล่ะ อ๋ออีเย่ล่ะ